ตอนนี้ได้มาจอดรถไกลมากจอดอยู่ตึกดนตรีของมอรังสิตนะคะ ก็เดี๋ยวเรานั่งรถรางไปแล้วก็ไปลงตึกสิบห้าไปหาเพื่อนแล้วก็ออกไปหน้ามอกันค่ะวันนี้เฟนก็จะไปตัดผมใหม่นะคะดูสิยาวมาก มาดูว่าทรงใหม่ของเราจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูเลยเดี๋ยวจะให้เอ้ยเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศเออตอนตัดแล้วก็ทรงผมที่ได้มาให้ดูนะคะว่าเออทรงนี้ตัดไปแล้วผมยาวแค่นี้แล้วช่างคิดเงินกี่บาท เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ ซึ่งตอนนี้หน้าเอือดมากเพราะไปเดินเล่นมาด้วยเดินเที่ยวมา ตอนนี้เย็นแล้วเฟนไปตัดตอนเที่ยงตอนบ่ายนะคะซึ่งเฟนเอาเรฟนี้ไปนะคะก็ขออนุญาตเจ้าของรูปนะคะ เออเขาบอกเขาว่าเอาประมาณนี้แต่ว่าทรงที่ได้ ไม่รู้ว่าตรงไหมแต่เฟนว่ามันไม่ตรงเรฟ ดูดิมันสั้นเกินไป แล้วมันทำให้ตรงนี้พองแล้วมันไม่สวย เนี่ย ก็คือตอนที่เฟนไปตัดตอนแรกใช่ปะอันนี้เฟนไปร้านเดิมตอนนี้เฟนไปตัดรอบที่สองแล้วตอนนั้นผู้ชายตัดให้แต่ว่าไปรอบนี้ผู้หญิงตัดให้นะคะ ซึ่งตอนนั้นเฟนไปก็ตัด layer เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันตรงเล็บไหม ต้องเอามาทัดหูถึงได้ ผมหน้าม้าก็ประมาณนี้แต่ว่าผมหน้าม้าเฟนไม่ค่อยอยู่ทรงเท่าไหร่มันจะชอบอยู่ด้านข้างเพราะว่าเป็นคนที่แสกกลางแสกกลางบ่อยอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องหน้าม้ามาตรงนี้หมดเลยตรงนี้แบบว่าแหว่งก็ได้อะไรแบบนี้ก็ได้ตรงนี้ก็จับตัวกันก็ได้ feel แบบ เออ feel ไม่ได้ตั้งใจ feel แกล้งๆอะไรอย่างนี้ แต่มันสั้นไปอ่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทรงนี้ที่ตัดไปก็สามร้อยห้าสิบรวมสระนะคะ แบบว่าเอออยากผมสั้น อ่ะลืมบอกไปนะคะทุกคนคะก็คือว่าเฟนจะไม่ค่อยได้ถ่ายเก็บบรรยากาศนะคะเพราะว่าคนเยอะเออไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายมันก็จะติดหน้าคนอื่นบ้างแต่ก็จะมีช่วงถ่ายมาที่แบบว่า เขากำลังจะตัดแล้วก็ตอนที่สระก็ไม่ได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายแค่ตอนเดินออกมาแบบว่าวิสองวิอะไรอย่างนี้ไม่ได้ถ่ายแบบยาวๆให้ดูขณะตอนเขาตัดเนาะเพราะว่ามือเฟนก็เอาขึ้นมาไม่ได้ใส่เสื้อคลุมอยู่ถ้าเอาขึ้นมาผมมันก็จะเลอะลงไปที่กางเกงแล้วเฟนใส่เสื้อไหมพรมด้วยทุกคน ถ้าผมโดนนี่โอ้โห น่าจะติดหนึบ อันนี้เป็นเสื้อไหมพรมนะคะ ก็นั่นแหละไม่ได้เก็บบรรยากาศเลยก็มีแค่นี่แหละมาบอกรายละเอียดว่าสามร้อยห้าสิบบาท ซึ่งถ้าเอาปัดไปข้างหลังใช่ไหมคะ ข้างหลังจะแบบว่ายาวมาก ซึ่งตอนเฟนบอกเขานะ เฟนก็บอกว่าไม่ต้องสั้นขนาดนี้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้สั้นมาก ชอบแบบยาวๆ ก็ปัดมาไว้แบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย